เอ้ยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War นะฮะกับ BLUECHANEL นะครับผมโอ้โหดีใจมากๆนะพูดอะไรไม่ถูกเลย คือจริงๆเนี่ยเช้าวันนี้ผมกะว่าจะมาอัดคลิปรีวิวนะครับกะว่าจะมากด RTA รีวิว monster น้องกระเป๋าน้ำนะครับ แล้วพอดีผมก็ไปกดรับ scroll เนาะประมาณ200กว่าใบแล้วทุกคนนะไม่ผ่า5ดาวให้ผมเลยนะครับตัวแรกออกแล้วนะครับผม เอ้ยนั่นก็คือนะฮะน้องนะฮะ นักระบำเวหานะครับหรือว่าจอห์นทองนั่นเองนะครับโอ้โหตัวนี้นะครับบอกเลยว่า โคตรดีโคตรแจ่มอ่ะไปเราไปกดรับกันดีกว่าทุกคนอันนี้ผมฝันไว้ไหมเนี่ย ตบหน้าก่อนนะฮะเผื่อมันฝันไปนะฮะโอ้โห ไอดีได้มีตัวเทพๆกับเขาสักทีนะฮะเทพไหมเทพแหละนะครับ มันเล่นคู่ได้หลากหลายโอ้โหแล้วได้ปลุกมาความเร็ว15หน่วยครับ ถึงแม้ว่านะฮะจะไม่ได้นะครับพวก monster แม็กซิมิเลียนมืดอะไรพวกนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะตัวนี้ก็ได้อยู่นะครับ นะฮะ ปลุกมาแล้วด้วยคอร์สมียังทำหนึ่งนะล็อก monster ยังเนี่ยล็อกแล้วเนาะนะฮะล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว โอเคนะครับทีนี้นะฮะวิธีการกิน up skill มันก็กินค่อนข้างง่ายเนาะเพราะว่า เราตัวเพื่อนๆเขาอะนะครับจะเป็นตัว4ดาวเนาะนะครับนี่เรา up เลย นะครับ ขออนุญาตนะคลิปนี้ขอดีใจหน่อยนะฮะ ได้มีอะไรมารีวิวแล้วนะทุกคนนะเอาไปหมดเลยพัดน้ำไม่ปั้นละที่แรกว่าจะปั้นพัดน้ำไม่ซีกวอลนะฮะ เอาให้หมดนะครับ แล้วก็พัดลมนะฮะฮาตาริผมอยู่ไหนเนี่ย อ้าวพัดลมผมหมดเหรอ แป๊บนึงนะเพื่อนนะ ลมพัดลม อ๋อนี่ไง เต็มไหม เต็มยัง แล้วก็ เลือกอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า skill ใกล้เต็มไหมไม่ใกล้ก็เกือบแหละนะครับ โอ้โหเพื่อนดีใจมากนะครับ พัดน้ำไม่เอาละเอาตัวนี้ตัวเดียวพอเลิกฮะ โอ้โหขอ skill 3เต็มได้ไหมอ่ะ แสดงว่าขาดไปตัวหนึ่งทุกคนนะครับขาดไป1ตัวนะครับผมสำหรับพัดแสงเนาะ แม่จะไปพัดน้ำเฉยเลย แล้วก็ ในเศษสกอร์ผมมีน้องพัดอยู่หรือเปล่าเหมือนเขาเคยมีพัดท่านไหนแจกไหม ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นพัดไฟป่ะทุกคนเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะ ว่าผมกดมาหมดหรือยังนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะยังนี่ไงพัดน้ำเอาไป up skill ก่อน up skill ก่อนนะ เอาให้เต็มเอาให้เต็มมาประหยัด diamond นะครับ เป็น5ดาวที่ค่อนข้างเก่งด้วยนะแล้วก็ประหยัด diamond ด้วยนะครับ นี่นะครับผมโอ้โหไปเดี๋ยวไปใส่คอร์สกันเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับไปเดี๋ยวไป อัพเลยแล้วกันนะอัพ skill ไออัพเวลเต็มไปเลยอะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับไป ของดีขนาดนี้ฮะเอาให้เต็มครับผม จะมาไปเวลฟาร์มไฟมอนมันไม่ใช่เนาะ แล้วก็ดูไปดูคอร์สกันไปดูคอร์สกันทุกคน คอร์สแปลงร่างคอร์สแปลงร่างนะฮะ โอ้ยไม่นึกไม่ฝันนะครับ ไปเดี๋ยวสัปดาห์หน้าดู ID ฟรี1 ID นะได้น้องมานะน้องพัดแสงนะฮะนี่ก็เป็นร่างเดิมๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ร่างสวยไหม เพื่อนๆว่าสวยไหม โอ้โหแล้วแบบ คือผมนะฮะมีแต้มนะครับในส่วนของ ลีกพิเศษเนี่ยลีกพิเศษนะที่หลายๆคนถามกันครับว่าพี่เราตีกันไปทำไมใช่ไหม ตอนนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่ 6,000 กว่าเพื่อนๆนะครับ ตีกันไปทำไมล่ะตีไปเพื่ออย่างนี้นี่แหละนะครับเอา แล้วก็ อันนี้เหลือ 3,000 เนาะ ไปครับเพื่อนๆธาตุแสงธาตุแสงธาตุน้ำเรามีแล้วเนาะ ไปครับทุกคน ไปครับเพื่อนๆ น้องบูมาแสดงความดีใจกับเราด้วยนะครับ
พ่อ
เดี๋ยวน้องบูรอแป๊บนึงพ่อทำพัดแสงเล่นก่อนนั่งดูการ์ตูนไปก่อนลูก
งานแบตหนูหมดแล้วอ่ะ
นะเป็นไรนะเอา iPad ให้น้องบูไปเล่นเครื่องใหม่นะครับ น้องบูเล่นจนแบตหมดอ่ะ
พ่อถ้าหนูอยากเล่นเกมเยอะขึ้นหนูเต้นกับพ่อในเกมคอม
นะครับผมเดี๋ยวเรามาใส่ออร่าก่อนเนาะน้องบูนั่งเล่นไปก่อนนะพ่อขอรีวิวมอนก่อนนะลูก ออร่าไหนสวยดีทุกคนเอาเป็นอันนี้แล้วกันออกจีนๆเนาะ นะฮะวันนี้อาจจะดีใจเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าโอ้โหไอดีเราตั้งนานเนาะนะเปิดให้คนอื่นไปก็หลายคนแล้ว ได้มาสักทีนะฮะสวยไหม นี่นะฮะ พัดแสง มันช่างจ้าซะเหลือเกินนะครับไปลองเลยเพื่อนๆนะครับ RTA ตาแรกเดี๋ยวรีวิวตัวอื่นเอาไว้ก่อนค่อยว่ากัน วันนี้เล่นให้ดูก่อนเนาะฉลองตัวใหม่เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวเรื่องของรูนอะไรพวกนี้แล้วกันนะครับ ไปน้องบูนั่งรอก่อนลูกเดี๋ยวพ่อค่อยปรับแอร์ให้ <laughs> ทนไปก่อน <laughs> เป็นไงท่านเราบอกให้ลูกเราทนไปก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยว นี่พัดแสงครับพัดแสงนะฮะแล้วก็ คี damage ไปเลยนะฮะเจนไฟไม่ต้องเล่นแล้วครับ พัดแสงไปเลยนี่ครับผมโอ้โหแล้วพัดแสง speed ต้นสูงนะ216นะครับ artifact เราน่าจะต้องใส่เป็นเลือดนะเพื่อนๆเนาะ artifact น่าจะต้องใส่เป็นเลือดนะครับ ข้างนี้เป็นประเภทเนาะ Damage แรงตาม speed แล้วกันเนาะ คิดอะไรไม่ออกกดไว้ก่อนแม่นยำไม่น่าได้ใช้เนาะเอาออกดีกว่านะครับ คิวมัน heal skill skill 2ต้องมีแม่นเนาะเรามีแม่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฟื้นฟู skill 3 heal เนาะ ใช่ไหม เราเติมเกจด้วยใส่แบบนี้ไปแหละนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ ไม่ต้องการธาตุหรอกนะตัวบางอยู่แล้วนะครับ แฟกที่ผมใส่ช่วงนี้เป็นแบบนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเพิ่มนะครับแล้วก็ speed rune นะครับนี่ rune ก็จะเป็น rune ผสมแล้วทุกคนนะเดี๋ยวไปฟาร์มให้ไวกว่านี้นะครับไป กดเลยนะครับตาแรก พัดแสงอ้อมืดโอ้ยโคตรดูดี มันเล่นด้วยกันได้อยู่แล้วเนาะนะครับ เอ้าออกทำไมล่ะครับคนจะเล่นด้วย ขอลองพัดแสงหน่อย พัดแสงไม่ได้ปรับโมเดลนะผมเลยใส่ออมืดเป็นร่าง original นะฮะ อันนี้กดสดๆเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวรีวิวคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอ เล่นก่อนขอเล่นก่อน อ้าวได้สิเพื่อนได้สิเพื่อนโอ้ยฝั่งตรงข้ามก็มาเร็วนะครับ คาร์ลอสก็มาครับผมมีเปลี่ยนมีเปลี่ยนมีโยกนะครับ โอ้ยฝั่งตรงข้ามเร็วแบบสุดซอยเลยทุกคน ผมเอาดีเคลงไปตัวหนึ่งเนาะไปกด speed นะครับกดได้ไหมเนี่ยมันกดตัวเองไหมเนี่ย ก็ไม่ได้กดเนาะนี่แค่เพิ่มแถบพลังเนาะแล้วก็ โอลิเวอร์ได้ไหม โอลิเวอร์ก็ได้นะครับ speed เราจะแพ้นะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย speed ไวเหลือเกินนะครับ ไอ้ไม่ทำอะไรได้เนี่ย ใบเนาะผมเอาใบออกแล้วกันนะครับเอาใบออกไป ตอนนี้เราน่าจะสู้ speed เขาไม่ได้นะ speed ผมไม่ได้ไวขนาดนั้นนะครับ speed ผมอยู่ที่ประมาณ200กว่าๆนะทุกคนนะเดี๋ยวค่อยไปเท rune เนาะนะครับ เทก็น่าจะได้เพิ่มมาอีกนิดนึงแต่ว่าก็อยากมีแม่นอยู่เหมือนกันนะครับในเรื่องของการลบ buff เนาะ เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับทาโบเขายังไงดีคิดหนักเลยทีนี้ กด skill มาก่อนนะครับโอ้ได้ turn ด้วย ถ้าไม่กด skill นี้ผมจะรีแล้วนะครับเขาพยายามลบ buff นะฮะแต่จริงๆเขาก็ยังมีนี่อยู่นะยังมี ผู้กันน้ำนะครับ นี่เพื่อนๆดู ปั๊บโอ้โหเติมเลือดเป็นไงล่ะโอ้โหโคตรเท่นะฮะเอาวางระเบิดไปก่อน1ดอกนะครับ ปั่นด้วยเนาะ แล้วก็ปาพัดนะครับผมเพื่อเป็นการเร่งเกตนะครับแล้วก็วางเข้าไปอีกดอกหนึ่งนะครับ แล้วก็จุดเลยครับผม ไม่ตายครับผมไม่ตายก็ไม่เป็นไรครับ หลีเข้าไปอีกรอบหนึ่งต้านทานใช่ไหม ต้านทานเกตนะแต่ว่ารี skill ไปแล้วนะครับ ปั่นเข้าไปนะฮะ โอ้โห น่าจะตายแล้วนะเขาไม่มีเร่งแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิด มีอะไรไหมมีอะไรไหม โอ้โห stun ดีเลยกันทุกคนจริงๆเราก็น่าจะรีเขาก่อนนะเมื่อกี้นะเขาจะได้ไม่ stun แต่เรามีพัดแสงเกมนี้ครับโอ้โหบอกเลยว่าชิวๆเลยทีนี้ เอาก็มาดิครับผมก็วางอีกแล้วผมไม่กลัวผู้กันน้ำด้วยนะบอกเลยว่าจังหวะนี้เนี่ยครับ ฮิวเข้าไปนะปล่อยเขาฮิวไปอยากให้เขาทำอะไรเขาทำไปครับผม นี่ครับเพิ่ม cooldown ครับผมนี่ก็ตีเข้าไปทีนึงไม่ไงทุกคน แค่หยิบมาก็ชนะแล้วนะครับ คลิปนี้รีวิวเท่านี้ก่อนนะบอกเลยว่ามีของเล่นใหม่แล้วเดี๋ยวนะครับคลิปเต็มนะฮะรอคลิปหน้าแล้วกันนะเพื่อนๆนะสำหรับพัดแสงนะครับอัปเดตนะตอนนี้นะครับ ID เราก็มี5ดาวแสงมืดกี่ตัวแล้วเนี่ยโอ้มีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวผม ขออนุญาตนะเดี๋ยวออกมาจากคลังก่อนนะครับพวกนี้เอาเก็บไปหมดเอาเก็บไปไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยขอลง collab อะไรเนี่ยโอ้โหแล้วเถอะนะฮะเก็บ ใครเขาเล่นกัน collab เอาไม่พอด้วยทุกคน <laughs> ตายแล้วช่องเก็บไม่พออีกเดี๋ยวเอานี่มาก่อน จริงๆ collab ก็ดีแหละนะเมื่อกี้ผมพูดเล่นนะครับทุกคน เอาน้องวิโลมาก่อนเนาะแล้วก็พวก แสงมืดเรานะครับที่พอจะพอมีเขาบ้างนะฮะ 1 2 3 4หมดยัง demon อีกตัว demon อีกตัวหนึ่งจำได้มี demon อีกตัวหนึ่ง อ่ะประมาณนี้นะครับจะเก็บก่อน800พอดีนะครับเต็ม max ทุกคนทำไมคลังมันเต็มเร็วจังเลยอ่ะ ช่างมันนะเดี๋ยวค่อยว่างๆค่อยเคลียร์แล้วกันเนาะ ก็นะครับมีทั้งหมดอยู่นี่นะ1 2 3 4 5 6 7นะครับเพิ่งบ่นไปว่าไม่ได้5ดาวแสงมืดเล่นเลยโอ้โหแล้วแต่ละตัวนะเล่นได้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยครับ1 2 3 4 4ตัวที่เล่นได้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับเนาะใครเปิดสกอร์ขอให้ได้5ดาวแล้วกันนะครับบอกเลยว่า รัก11ปีมากๆนะได้น้องยอนทองมานะครับวันนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม